สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สงครามเนี่ยเป็นสงครามที่กัมพูชาสร้างขึ้นฮุนเซนสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาในประเทศของเขาเองคนระดับฮุนเซนไม่เล่นอะไรผีผลามอยู่แล้วเขามาจากดินนะจากคนพื้นฐานปกติต่ำกว่าศูนย์แล้วขึ้นมาจนกลายเป็นเหนือกว่าคิงเนี่ยไม่ใช่ง่ายเขาวางโปรแกรมไว้หมดแล้ว วันนี้พี่บังมีความสุข
โอ้โห สงสารน้อง
เรื่องอะไรครับ
อ๋อมาถึงเรื่องกับการก่อสร้างตึก <laughs> ก็เลยทำให้ตึกถล่มไงพี่เอาเนี่ยให้พี่วันนี้
แล้วอะไรร้อนที่สุดตอนนี้
ตอนนี้ก็ร้อนที่เรื่องว่าเรามีนายกสัญชาติอะไรกันแน่วะตอนนี้ <laughs> นายกประเทศไทยนี่ แต่ที่แน่ๆผมรู้ละกูรู้แล้วว่าทำไมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของเขมรแม่งร้ายกาจ
นี่คือความสมบูรณ์แบบของคำว่าคบเด็กสร้างบ้าน การเป็นนายกประเทศไทยเนี่ย ไม่ง่ายเลย คุณทักษิณต้องรู้ดีกว่าคนอื่น วันที่จะตั้ง คุณเศรษฐาก็ดีวันที่จะตั้งอุ๊งอิ๊งก็ดี ในฐานะที่เราเป็นนักข่าวการเมืองแล้วก็รู้จักกับครอบครัวนี้
ครับ
ผมก็บอกแนะนำให้เป็นท่านชัยเกษมเถอะ นะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อถือที่หลากหลายกว่าไม่ใช่พ่อค้า ไม่ใช่ อย่างอุ๊งอิ๊งซึ่งยังไร้ประสบการณ์ในการเป็นนะแล้วก็ปั๊บตั้งขึ้นมาเลยนี่เป็นความผิดพลาด ได้คนที่คำวอดกับการเมืองเนี่ยก็ได้เตือนกันมาแล้วตลอดเวลาว่าไม่ควรให้เขาเป็นแล้วเมื่อเป็นแล้วเนี่ย มันก็ควรจะต้องใช้คนผู้ใหญ่ ที่เขาฟังหรือว่าต้องหารือ การจะโทรไปคุยกับฮุนเซนในภาวะแบบนี้เนี่ย มันต้องฟังให้รอบด้านก่อนปิดห้อง ทำวอลลุ่มก่อนแล้วว่าถ้าจะพูดกันแบบนี้เนี่ย ยินเป็นยังไงเป็นยังไง มันก็จะมีคนตักเตือนมหาศาล ไม่ให้ทำอย่างนี้ไม่ให้พูดอย่างนี้วิธีจะพูดเป็นไงมันต้องมีการพลอตก่อน ว่าคุณพูดได้แค่ไหนพูดได้ยังไงประเทศถึงจะไม่เสียหายพูดยังไงตัวจะไม่เสียหายนะพูดยังไงถึงจะมีแต่บวก แล้วก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้ฮุนเซนเนี่ยกับเขมรเนี่ยเขาทำเรื่องนี้เพื่ออะไร ต้องให้เห็นก่อนผมเชื่อว่าโดยเด็ดขาดเนี่ยเขาไม่มีความที่จะอยากจะมายึดประเทศเราหรอก เพราะว่าถ้าเข้ามาเขาสู้เราไม่ได้ไม่ว่าตรงไหนก็ตามแต่ไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามแต่เขาทำภาระนี้อาจจะเป็นแก้ปัญหาภายในของเขา เกี่ยวกับการจะถูกกบฏถูกปฏิวัติรัฐประหารไหมเพราะความนิยมในตัวของ ฮุนเซนเนี่ยกับลูกเนี่ยในกัมพูชาเนี่ย ต่ำมาก เพราะฉะนั้นวันนี้คนจะเป็นนายกต้องงาลากดินเลยอ่ะตอนนี้เอาคนที่ไม่มีความรู้ก็ เขาก็เป็นคนที่น่าสงสาร เพราะเขาไม่มีโอกาสเลยที่จะ ได้ทำงานแบบนี้ แล้วในประเทศวันนี้ในนาทีแบบนี้ในวันที่พ่อก็มีศัตรูเต็มเต็มไปหมดอย่างเงี้ย นะ ก็นี่ก็คือความผิดพลาดที่มองเห็นได้ชัด ถ้าเป็นรูปเนี้ย ทางออกที่ดีที่สุดเนี่ย ของตระกูลชินวัตร
ครับ
อุ๊งอิ๊ง ก็ต้องลาออก ความเหมาะสมมีอยู่อย่างเดียวคือการลาออก
อืม
เพื่อจะลดความข้างแค้นความร้อนของคนในประเทศนี้ให้ได้เนี่ย
อืม
เพราะสิ่งที่เธอพูดออกไปเนี่ย มันทำให้เกิดการตีความได้อย่างมากหลากหลายซึ่งไม่มีเป็นบวกเลยแม้แต่หนึ่งแต้ม
อืม
แล้วจะพูดไปอีกทีก็คือในกระบวนการนายกรัฐมนตรีที่มีมาแล้ว31คนเนี่ยรวมทั้งอุ๊งอิ๊งเนี่ย
อืม
นี่เป็นความผิดที่ฉกาจฉกรรจ์ที่สุดเท่าที่นายกไทยจะทำได้
อืม
เร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ครับ
เพราะนั้นวันนี้การที่เขาพูดว่าแม่ทัพสองอยู่ตรงข้ามแล้วนี่เป็นความด้อยประสบการณ์เป็นการที่ไร้เดียงสาอย่างยิ่งไม่เหมาะกับการนั่งตรงนี้โดยทุกประการทั้งปวง
อืม
ผมจะแปลกใจมากแล้วว่าถ้าคุณอิงคุยกับคุณทักษิณและคุณทักษิณบอกพูดได้ ผมจะแปลกใจมากเลยแต่ผมเชื่อว่างานนี้เป็นงานที่ทำโดยคุณอุ๊งอิ๊งโดยตรงเลย เพราะถึงเรียกคุณฮุนเซนว่า uncle
อืม
สงครามเนี่ย เป็นสงครามที่กัมพูชาสร้างขึ้นฮุนเซนสร้างขึ้นเพื่อแก้ปัญหาในประเทศของเขาเองคนระดับฮุนเซนไม่เล่นอะไรผีผลามอยู่แล้ว เข้ามาจากดินนะ จากคนพื้นฐานปกติ ต่ำกว่าศูนย์ แล้วขึ้นมาจนกลายเป็นเหนือกว่าคิงเนี่ย ไม่ใช่ง่าย เขาวางโปรแกรมไว้หมดแล้ว จนถึงวันนี้แต่ว่านายกเราเนี่ย การโทรศัพท์เข้าไป แล้วก็มานั่งรู้ตัวทีหลังว่าไม่ควรโทร แล้วก็จะไม่เล่นส่วนตัวอีกแล้วอะไรต่ออะไรมันไม่ทันแล้วครับ วันนี้ความเสียหายมันเกินกว่าที่จะ ขอโทษ สิ่งเดียวที่พรรคเพื่อไทย รัฐบาลนี้จะทำได้ในขณะนี้คืออุ๊งอิ๊งลาออก เพราะเป็นความผิดเฉพาะของนายกติดต่อกับการส่วนตัวไม่ใช่งานของรัฐบาล ไม่ใช่งานของพรรค เพื่อไทย มันเป็นงานเฉพาะที่เธอโทรไปแล้วก็ใช้คำพูดซึ่งมัน ทำให้เกิดความตื่นตระหนก
อืม
เกิดความรู้สึก ที่ไม่ดีเลยกับนายกรัฐมนตรีท่านนี้ นะการเรียกเขาอังเคิลก็ดี การพูดถึงแม่ทัพสองในทิศทางที่ว่าไม่ใช่พวกเขาเป็นไม่ใช่พวกเราเขาว่าไม่ใช่พวกเรานี่คืออวสานเลย
อืม
การจบ วันนี้ถ้า อุ๊งอิ๊ง อยากจะรักษาครอบครัวไว้ อยากจะรักษานามสกุลชินวัตรให้อยู่ สิ่งแรกที่เธอต้องทำคือการ วางมือ
อืม
ลาออกแล้วให้รัฐสภาเนี่ย เขาเลือกเฟ้นมาจะเอาใครมาเป็นตามที่มีอยู่ซึ่งก็มีไม่มากนักก็มีอยู่วันนี้เต็งหนึ่งกว่าคนอื่นก็อนุทินถ้าจะไปคุณพีรพันธ์ มันก็ไม่น่ายากนะถ้ารัฐบาลนี้เห็นว่า มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องขึ้นมาทำงาน ก็อาจจะโหวตให้คนไม่มีพรรคไม่มีเสียงผู้แทนเลยหรือคนที่กำลังมีปัญหา อย่างคุณพีรพันธ์ขึ้นมาโอเคก็พอได้เขาก็เป็นนายกในตะกร้าอยู่ละ หรือจะเอาอัยการของพรรคเพื่อไทยมา ปัญหาคือว่า พรรครัฐสภาไทยจะยอมรับการดูแลประเทศของพรรคเพื่อไทยต่อไปหรือไม่ จากการที่จะเอาคนของพรรคเพื่อไทยขึ้นมาอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องภายภาคหน้าที่ต้องไปเดากันไป ผมเชื่อว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่ถูกเสนอขึ้นไปนายกครั้งเนี้ย ก็คงไม่มีเหตุผลที่พรรคประชาชนจะต้องออกมาค้านเพราะมันเป็นการทำงานร่วมกันของรัฐสภาไทยต่อสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ควรจะมีฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล หรือ ถ้าจะเป็นอีกเคสหนึ่งก็เอานายกตู่ กลับลงมา รักษาการชั่วคราวแล้วก็อาจจะเปิดให้มีการเลือกตั้งใหม่ แต่ถ้าเลือกตั้งใหม่เดี๋ยวนี้วันนี้โดยภาวะแบบนี้กับเรื่องราวแบบนี้คุณก็จะทานพรรคประชาชนไม่ไหว นะโดยถ้าเอาตู่ลงมาเนี่ยมันจะทานประชาชนไม่ไหว ผมว่าขณะนี้เราประเทศเราเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะแรกจนตรอก คือไปไหนไม่ได้ติดทุกอย่าง ถ้าเอานายกคนนอก ก็อาจจะเป็นช่องทางที่อาจจะ เบาที่สุด เป็นไปได้ ดีที่สุด และนายกคนนอกก็จะมาใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นนายกไปจนครบ2 ปี เวลาที่เหลืออยู่ก็ปีกว่าๆนะและจากนั้นก็มีการเลือกไปนายกคนนอกก็ไม่ต้องไปตั้งพรรคไม่ต้องไปคิดเรื่องการเมืองต่อเป็นนายกรักษาการอย่างเรียกว่าได้รับการสนับสนุน อย่างชอบธรรมจากรัฐสภาไทย